สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมพีพีครับ
ผมบอยครับผม
วันนี้ตำแตงใส่ถาดเอ้ยตำตาดใส่เอ้ยตำแตงใส่ถาดเอ้ยตำตาดใส่แถบ
เฮ้ยตำ
ตำอะไรนะ
ตำถาด
อะไรล่ะ
จะรออะไร
ไปดิ อร่อยไหม
อร่อย
กินหรือยัง
หลายคำแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนนะเนี่ยห่วงเนี่ย
ไม่ว่ากัน
อือหือ
เก็บกินได้ไหมล่ะ ได้นะ เอา
อืม
เอาไหนเก็บกินบ้าง
ผักน้อยเนี่ยอันนี้
อย่างนั้นพี่เอาผักไปแล้วผมกินนี่ โอเคไหม
อืม เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะเผ็ด โอ้ ตอนนี้พริกแพงด้วย ใส่ไม่ได้ไง
อันนี้อันนี้แพงกันดิ
อันอันนี้อะไร อันนี้เนี่ยอย่ากินเยอะนะ
ทำไม
พรุ่งนี้วันอะไร
สอง
กินไม่ได้อย่ากิน
ทำไม อะไรครับเนี่ย
ต้นกำเนิดของอะไรเนี่ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ถ้ากินเข้าไปเนี่ย ไม่ต้องหลับต้องนอนอ่ะ
ไม่ว่ากัน นั่งเฉยๆนะ
ง่ายเหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้อะไร
ต้มไม่สุ เนี่ยไข่เนี่ย
ทำไม
มันไม่ดี พรุ่งนี้วันเสาร์ ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน
อะไรวะ งงไหมครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย หมูทอดกระเทียม
ไม่ใช่
ไก่ทอดกระเทียม
ไม่ใช่
อืม
นี่เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยววะ
เรียบร้อย
ที่รักเอาน้ำไปด้วย เอาแก้วน้ำไปด้วย
โอ้โห ใครตำนี่
ไม่รู้
แสบเลยครับ
แบบอะไร
แสบปาก อร่อย อร่อยเลย
โลกล้องมา โลกล้องมา โอ้น่ากินน้อยน่ากินนะ
อือเป็นเส้นๆเลย นวด สรุปเลย ใช้ช้อนใช้ช้อนทำไมเนี่ย เดี๋ยวมือเดี๋ยวช้อนอยู่
อืม นี่มันจาก
คือว่าบุ้งขาดตลาดนะครับ สลัดก็ขาดตลาด ก็ได้ผักนี้มาผักเดียว
อืม
มามามา
เออ
โลกล้อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ที่หาหาอะไรรู้ไหม
ทำปลาร้า
ตอนปลาร้าไม่มีครับ วันนี้เราใช้ปลาร้าน้ำต้ม
ปลาร้าไม้นะคะ
นี่ครับ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น
ไอหมูนี่ไม่ใช่หมูธรรมดาเนี่ย
อื้อหือ
เนี่ย ขนมจีนเนี่ย เราสั่งทำพิเศษเนี่ย
มา ทำไมถึงว่าพิเศษ
ร้านนี้ ร้านนี้ร้านประจำสั่งทำพิเศษ
ผมเห็นแกเพิ่งซื้อวันแรกวันนี้นี่ นี่จะบอกแล้วไม่จำ
ร้านประจำ เยอะประจำแล้ว
ใช่ไหม มาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
กินส้มตำด้วยกันเด้อ แซ่บหลายหลาย
เนี่ยเจอแล้วครับเจอแล้ว
อืม
อืม
แซ่บหลายหลายเลยเหลือยังหลายเลย
ต้นมะกอกครับ อือ อันนี้เนี่ย
อย่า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 ตัก
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวยอ
คนย้อยไม่ใช่หมูย้อยเนี่ย
ทำไม
ทำเองครับทำเองหมูยอก็ทำเอง
ใช่ป่ะ
อืม หั่นเอง
อ่ะ
ตามโฟกัส
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่
ติดตามดูเราต่อไปว่าเราจะพาไปกินอะไร ยังไงต่อ ขอลาสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
กดแชร์ด้วยครับติดตามพวกเราด้วยครับผม
ตำปุ๊บแตกเลย